ฮอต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  ฮันโอโอเนาะโอเนาะ
ออนไลน์ครับสามารถเหมาได้นะ โอเคจะไปต่อ เอฟ สอง สอง
มาเลยลูก
ออนไลน์เปิดมาสองดื่มจ้ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองและสองดื่มพี่กิฟต์ออนไลน์จ้ะ
จ้ะ
พี่พี่ครับสามหนุ่มหล่อครับมีใครรับเพิ่มเติมไหมครับ
ใครเอ่ยรับใครเอ่ย คุณพี่ค่ะรับใครอีกไหมคะสวัสดีค่ะ
ออนไลน์ครับเพิ่มเติมไหมครับออนไลน์
สวัสดีนะคะ
ใช่แล้วจ้ะพี่จ๋าสามหนุ่มสุดท้ายกับหนึ่งนาทีเท่านั้นจ้ะพี่
จ้า รับใครเพิ่มไหมคะ
เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
โต๊ะหนึ่งหกรับใครครับโต๊ะหนึ่งหก
สวัสดีนะจ๊ะพี่จ๋าสวัสดีคุณลูกค้า
และ
โอเคจะไปต่อ เอฟหนึ่งศูนย์
ถ้ามีโอเค โต๊ะหนึ่งหกก็มีนะ
เปิดมาสองดื่มออนไลน์จ้ะสองดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้ะ เออ
สองดื่มครั้งที่สอง
เลิศ
และสองดื่มออนไลน์จ้ะ
เออ มาเลยมาเลย
สองหนุ่มสุดท้ายจ้ะ
อุ้ยใครจะเหมานะ
ออนไลน์ครับเพิ่มเติมไหมครับอะไร
มาดามเบาหวิวจ๋าเหมาน้องๆไปเล่นตบแต่งช่วยไหมจ๊ะมาดามเบา
เหมาให้หน่อยครับพี่พี่
เอ
หวิว
ออนไลน์ครับผม
อ
โอเคจ้ะและพี่ก้อยกี้ขออนุญาตเหมาเหมาละสองดื่มจ้ะ
เลิศจ้ะ
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
สองดื่มครั้งที่สอง
เออ
และสองดื่มพี่ก้อยจ้า
โอเคค่ะและในค่ำคืนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณลูกค้าหน้าร้านทุกท่านขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ด้วยจากวันเปิดแท็กสนุกสนานสุดๆและขออนุญาตส่งต่อความสนุกในค่ำคืนนี้ให้กับฟิ
ขอบคุณนะครับสวัสดีสามพันห้าร้อยท่าน เป็นเกียรติมาก เดี๋ยวแวะจะพาน้องๆไปไลฟ์
ฟินคลับ
นคลับ
สดนะครับ
ขอนแก่
ขอนแก่น
น
เหมือนเดิมเดี๋ยวเอาให้ แม่เอาไม่หน่อยแม่ ไม่ อันนี้ให้พี่อ้ำเหรอหรือว่าให้นี่ เอ้าบอสจะได้ไหม ยี่ห้อเนี่ยมันเนี่ย เขาแต่งตัวเสียอะไรกันได้หน่อยบ้างได้บ้าง ไม่ว่าได้ไหน
โอเคผมไลฟ์นิดนึง
สามพันครับ
เดี๋ยวพูดกับ เอฟ ซี นิดนึง
โอเคครับ
จะมืดมืดเลยพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวเอาไปให้
เออเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเด็กใหม่อยู่เด้อ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ฟินคลับขอนแก่นสวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดด้วยนะครับวันนี้เราก็ เป็นวันที่เราเปิดแท็กใหม่นะครับผมรอบต่อไปคือรอบสี่ทุ่มนะครับใครที่อยากจะนะครับผมซื้อดื่มซื้อ drink นะครับพี่น้องเออเลือก เอฟ อะไรอย่างเงี้ย สองร้อยห้าสิบบาทครับสองร้อยห้าสิบบาทคือหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเริ่มต้นสองเดือนขึ้นไปนะครับกติกาของเราก็คือมีทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านด้วยเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะครับผมรอบต่อไปคือเออเนี่ยรอบต่อไปคือ สี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มอุ้ยเหมือนพี่หลอกมาก เอาเปลี่ยนเรื่องเลย
ได้ไหมครับ ใช่ปะ
เอ่อเอาไว้เอาไว้ข้างล่างหรอเอาไปหันหนึ่งใช่ไหมบออันว่างไว้ตัวเดียวหรอกับหันหนึ่งใช่ไหม เออ
อ๋อ
เราเอาลงอีกแล้วบอ มันคือมันคือศาลเจ้าปุยาพล รอบต่อไปสี่ทุ่มนะครับใครที่
โอเคอ่ะ
มองเบอร์ไหนไว้นะครับผมถือใจเบอร์ใดไว้ฟันแล้วกะ
โอเค
ถือว่าอย่างนี้เหรอ แต่พูดไม่นานหรอกแป๊บเดียว อธิบายแป๊บเดียวรอบต่อไปสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งตีสองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมวันหนึ่งจะมีทั้งหมดกี่รอบวะ หกรอบ หกรอบนะครับวันหนึ่งจะมีหกรอบเพราะฉะนั้นแล้วฝากด้วยลูกค้าใหม่ที่เข้ามาวันนี้ลูกค้าที่ตามมาจากรายการแฉเมื่อวานนี้ฟินคลับได้ออกรายการแฉคนตามมาจากรายการแฉวันนี้เยอะมากวันนี้คนดูสูงสุด สี่พัน คนนะครับคนดูสูงสุด สี่พัน คนเลยตอนนี้ณเวลานี้เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบต่อไปรอบสี่ทุ่มทุกๆวันเราเปิดโทรศัพท์เลยครับเปิดมือถือทุกวันถ้าคุณอยากมีความฟินที่ฟินคลับเปิดมือถือทุกวันสามทุ่มนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วรอบแรกเราจะเริ่มสองทุ่มห้าสิบครับเพราะมันมีการมอบช่อดอกไม้เพราะฉะนั้นแล้วสองทุ่มห้าสิบเริ่มนะครับผมสามทุ่มเริ่มประมูลสี่ทุ่มประมูลห้าทุ่มประมูลหกทุ่มประมูลตีหนึ่งประมูลตีสองประมูลนะครับผมเราจะมีทั้งหมดหกรอบสามสี่ห้าหก หนึ่งตีสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มหกตีหนึ่งตีสอง หกรอบทั้งหมดหกรอบนะครับผม สองร้อยสิบบาทออนไลน์ได้ใครอยากคุยกับน้องๆผ่านออนไลน์คือ ใครอยากใครอยาก พูดคุยกับหนุ่มฟินคลับรอบออนไลน์ก็สามารถมีใครบ้างจับจับไปเลยนะเลือกเลือกอะไรนะ เออ นะครับ ปังมากอันนี้ปังจริงๆวันนี้วันนี้ลูกค้าตามมาจากรายการแฉ ถ่าย ถ่ายมาจากตามมาจากรายการแฉเยอะมาก สี่พัน คนเดี๋ยวต่อไปจะเป็นรายการอะไรอีกรอติดตามนะครับจะได้ไปอีกแน่นอนเด็กของเราจะได้ไปเยือนไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Workpoint หรือว่าสามห้าเจ็ดเก้าไปเบอร์พี่น้องติดตลาดเบอร์พนันเดี๋ยวรอติดตามตอนนี้หลังหลังจากที่ออกรายการแฉเมื่อวานลูกค้าจะบินจากกรุงเทพมาเยอะมากแล้ววันนี้นั่งเครื่องมาจากกรุงเทพก็ลูกค้าก็มาฟินคลับก็มีเพราะว่าดูรายการแฉเมื่อคืนนะครับมันมันมันมาจาก คนดูออนไลน์ก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเพราะแล้วฝากลูกค้าด้วย ที่นี่นะครับผมเราเป็น host host ที่ไม่เหมือนใคร host ของเรานะครับผมเป็นร้านของเขาคือร้านโปร่งใสถูกต้องถูกต้องถูกธรรมเนียมนะครับผมเราไม่มีอะไรที่ไม่นี่น่ากลัวเพราะฉะนั้นแล้วลองมาสัมผัสมิติใหม่ของการใช้ชีวิตคุณลองใช้ชีวิตแบบใหม่ดูแบบที่คุณเลือกได้ชีวิตคือของคุณคุณสามารถเลือกคุณสามารถจิ้มนะครับผมคุณสามารถกดนะครับผมคุณสั่งซื้อทุกวันนี้กดกดตะกร้า TikTok หนึ่งสองสามสี่คุณซื้อสินค้าออนไลน์ผ่าน TikTok คุณยังซื้อได้คุณอยากซื้อความสุขผ่านออนไลน์วันนี้เรามีให้คุณแล้วและเราก็จัดหาให้คุณแล้วที่ฟินคลับถ้าอยากออนไลน์ก็ได้อยากมาหน้าร้านก็ได้นะครับผมเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมแล้วฝากไว้นะครับ ฝากด้วยจริงๆ อ่า หน้าร้านเราก็จะเปิดทุกๆวันนะครับผมสามทุ่มให้ลูกค้าเข้าได้เลยนะครับผมแล้วออนไลน์เราจะค่อนข้างที่จะ เป๊ะตามเวลาเพราะว่าเราจะห่วงเรื่องเด็กๆเรามากมากทุกวันวันนี้คุณดูอยู่คุณอยากมาทำงานที่นี่คุณสามารถติดต่อมาได้เลยช่องทางของทางร้านนะครับผมติดต่อทางร้านมาได้เลยหรือว่าติดต่อมาทางช่องทางของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นมาม่าซังหรือว่าผู้จัดการร้านอะไรเงี้ยเราก็รับอยู่เรื่อยๆรับไม่อั้นตอนนี้รับสมัครหนุ่มไม่อั้นแต่ที่เรากังวลตอนนี้คือร้านเราไม่มีที่อยู่แล้วขี่คอกันสุดๆนะครับผมถ้าเกิดมีการแบบว่าตดขึ้นเนี่ยก็คือเป็นลมเป็นเป็นลม
คนโลละ ร้านเราคนโลเด็กเด็กโลละ
เดี๋ยวจะพยายามเซียนหาหม่องยู เซียนหาหมองยูหมองถ้ำ เยอะไหมกี่คนนะไปคนเสียงใหม่กี่คน
นี่ค่ะ หนึ่งสองสามประมาณหกคน
โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปแนะนำเด็กใหม่กันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันเอาไปขอไมค์ไมค์ไมค์ด้วยได้ไหมติดไมค์ ติดไมค์วันนี้เราต้องขอบคุณลูกค้าที่ดูถึง สี่พัน ท่านเพราะเราขอขอ ขอแบบว่ารอบต่อไปยอดเยอะๆกดแชร์กดอะไรส่งไปเพื่อนๆกัน คุณจะได้รู้จักคำว่าบาร์โฮสหรือว่า host เนี่ยมันไม่น่ากลัวมันไม่ใช่สิ่งไม่ดีอย่างที่คุณคิดแต่สิ่งที่มันได้รับคือความสุข happy เรา เราอยากกินอาหารรสชาติอะไรเราเราเลือกได้เราบอกเชฟเลยที่นี่เหมือนจะเหมือนเหมือนร้านอาหารที่คุณบอกว่าคุณอยากกินเค็มคุณก็ได้กินเค็มอยากกินเผ็ดก็ต้องเผ็ดหวานก็คือต้องหวานกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม สองพันเจ็ดร้อย ท่านกดติดตามช่องไว้เลยนะครับเหมาเริ่มต้นกี่ดื่มจ้าตอนนี้
ในร้านสี่สิบครับ
อยู่ในร้านสี่สิบดื่มถ้าออกจากร้านเท่าไหร่
ร้อยดื่มครับ
ออกจากร้านหนึ่งร้อยดื่มคุณจะพาน้องไปเสิร์นดูหนังฟังเพลงหนึ่งร้อยดื่มขึ้นไปออกจากร้านเอาไปเลยแถมข่าวสามสอบพองนะครับเอาไปเลยหนึ่งร้อยดื่มแต่ว่าถ้าในร้านสี่สิบดื่มไม่ต้องขึ้นฟอร์อยู่กับลูกค้าจนร้านปิดเลยหนึ่งร้อยดื่มเอาไปไหนก็ไปนะครับผม ไปเที่ยวไปกินไปเล่นไปดูหนังฟังเพลงแล้วแต่แถมข้าวอีกห้าสอบ เพราะว่ามีร้านไม่มีที่อยู่แล้วแน่นมาก บอกคือนอสันเอ้าจริงๆเธอเธอจะมาบอกว่าร้านบาร์โฮสมันเข้าไปแล้วมันจะดูไม่ดี ขอโทษด้วยตอนนี้ทุกแผนกทุกอาชีพมาเที่ยวฟินคลับเบิร์ดอืม กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวจะคุณจะได้ไม่พลาดไลฟ์สดนะครับผมซึ่งถ้าบางบางวันก็อาจจะเด้งเด้งหรือปิวอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นช่องอื่นตอนนี้มีกี่ช่องแล้ว
เจ็ดครับ
เรามีทั้งหมดเจ็ดช่องแต่ช่องนี้คือช่องหลักทุกครั้งทุกวันเรามีไลฟ์สดเรามีการถ่ายทอดสด stream ทุกวันนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้น้องๆมามาพูดคุยกันกับลูกค้ากันดีกว่า ไปไหนต่อนี่พี่อุ้ย เอา ไปตามอุ้ยไอให้หน่อยได้ไหมไปตามอุ้ยไอให้หน่อยไหมพี่โอเว่น บอกว่าบอส อยู่ฝั่งไหนอยู่นั่นหรอ บอสมารับไลฟ์สดต่อบอส เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับน้องๆมาใหม่นะครับพี่ๆน้องๆมาใหม่นะครับ enjoy พี่น้อง ออนไลน์กันหลายทำไมทำไมหมดตั้งแต่สามทุ่มเพราะเรามีออนไลน์นะครับ เราออนไลน์เราแข่งเรื่องเราจะแข่งเรื่องออนไลน์เพราะลูกค้าเราล้วนแล้วมาจากออนไลน์หมดนะครับบางคนอยู่ต่างประเทศซื้อความสุขให้ตัวเอง เพราะได้หามูเอามูคุยมูจ่าพี่น้อง ให้ของเงาตอกศอกทุนเนาะ เขามีเงินสัญญาเขากับซื้อความสุขเขา เขาจะไปแค่ทำไม ให้น้องๆใครมามาไล่ต่อได้ให้เหรอ
นี่ไอ้น้องอะไรคะ
เอาหาหาหาเขามาไล่เลย อุ้ยบอสกำลังไปหาบอสนะครับมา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 พี่วันนี้ผมอยู่ร้านนะ วันนี้อยู่ร้านเพราะว่าวันนี้ วันเปิดแท็กนะครับ แต่วันที่ยี่สิบผมไม่อยู่ยี่สิบยี่สิบสามผมไม่อยู่ผมไปฮ่องกงนะครับไปมู่เตะลูกตัวนอนจะเดาข้าวปากมาฝากลูกๆฟินครับ คนดูเยอะมาก ช่วยไม่ได้สงสัยซื้อคนดูมั้งคนดูเยอะขนาดนี้สงสัยจ่ายตังค์ได้แล้วคนดูเยอะ ได้ไปออกแชร์เขาก็บ้านวิวานฟินแลนด์ จ้างออกไปได้พี่น้องบ่ได้เพื่อนเอิญไปออกไปออกตัว คุณกิฟเก๋คุณอย่าจมปากกับความทุกข์ในชีวิตคุณคุณต้องเดินหน้าความสุขรอคุณที่นี่ทุกวันสามทุ่มเป็นต้นไปความสุขจะมาหาคุณสามทุ่ม ความสุขยิ่งต้องมียิ่งต้องหาเงินให้เก่ง
โจมาไลฟ์สดเร็ว
<coughs> ใคร
อ๋อคุยกับลูกค้าอยู่โอเคโอเค
ใครได้ได้ไม่มี
มีมีอยู่ค่ะกำลังออกมา
เอาเดี๋ยวจะจะได้ปล่อยได้ไง ซุ่มถ่ายคลิปท้ายไปจะฟัง